สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ตัว Video Measuring Machine นะครับ ตัว Automatic CNC นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น AC 500 CNC นะครับ Table ขนาด 500 คูณ 400 นะครับ เป็น Full Automatic XYZ นะครับ Auto Focus นะครับ ตัวนี้ใช้การควบคุมด้วยจอยสติ๊กนะครับ ในการ movement นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงปรับลงนะครับ ในการ move table นะครับ ปรับขึ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ เราใช้จอยสติ๊กในการควบคุม table ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องใช้มือหมุนแบบรุ่น manual นะครับ ก็ทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับ รวมไปถึงในส่วนของการปรับโฟกัสตัวพื้นผิวนะครับ ปรับโฟกัสเนี่ยเราใช้ตัวนี้หมุนนะครับนะฮะโฟกัสไม่ชัดแล้วก็หมุนให้โฟกัสมันชัดขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นของ auto นี่ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตัว manual เราต้องเอามือหมุนตัวแกน Z เนี่ยโฟกัสเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นปรับได้ที่จอยสติ๊กนะครับจอยสติ๊กเนี่ยก็สามารถปรับความเร็วของ table ได้ด้วยนะครับ จะให้ช้าให้เร็วนะครับ มีตัวหมุนปรับความเร็วนะครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะควบคุมปรับ table ได้ในซอฟต์แวร์เนี่ยนะฮะ ซ้ายขวา เราก็สามารถขยับได้ ปรับความเร็วได้นะครับนะคลิกในซอฟต์แวร์ตัว table ก็ขยับนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งตัวจอยสติ๊กแล้วก็คลิกในซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ auto focus ด้วยนะครับ ถ้าเราไปที่ตำแหน่งเหล่านี้นะฮะ เราสามารถที่จะ double click นะฮะเขาก็หาโฟกัสให้เราเองได้นะครับ เป็นระบบ auto focus นะครับ นี้เราจะมาโชว์ตัวซอฟต์แวร์ของตัว Video Measuring Machine แบบ Automatic CNC นะครับ เป็นของแบรนด์ Sobek นะครับ ที่ทาง Itokin นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ วันนี้เราจะโชว์ตัวอย่างการใช้งานนะครับ แล้วก็การเขียนแบบของตัว CNC นะครับ อันนี้คือตัวชิ้นงานที่เราจะมาเป็นตัวอย่างนะครับ เป็น plate อลูมิเนียมนะครับ ดูได้ทั้งผิวงานนะครับ แบบเสมือนจริงนะครับ แสงเราก็สามารถคลิกนะครับ มีทั้งแบบไฟบนไฟล่างนะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ อันนี้คือไฟบนนะครับ แล้วก็ ไฟล่าง แล้วก็คลิกวงในนะครับ ปรับแสงไฟล่างได้นะฮะ ปรับโฟกัสได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเขียนแบบให้ดูนะฮะ เราจะปรับชิ้นงานตัวแผ่นอลูมิเนียมด้านบนให้เป็นสีดำนะครับ จะได้ contrast กับตัว พื้นล่างนะครับ เห็นขอบชัดเจนครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเขียนแบบตัว auto นะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับ การสร้างแกน2เส้นก่อนนะฮะ งานเราวางอยู่ ลักษณะไหนเนี่ย การเขียนแบบครั้งแรกเนี่ย เราจะต้องตีแกน2แกน x กับแกน y นะให้เขารู้จักนะครับ ก่อนนะครับ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ ดูตาม cursor ตัวนี้นะฮะ ว่าการเขียน แบบ automatic เนี่ยจะใช้ เครื่องมือตัวไหนได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการสร้างเส้นเดียว นะครับ ทำให้ดูตัวอย่างนะครับ การสร้างเส้นเดียวนั้น เราคลิกนะครับ มาแตะที่ขอบ1ครั้งลาก1ครั้ง นะครับ ยืดออกไป double click นะฮะ ตัวเส้นลายเนี่ยจะจับแบบ ด้วยความถี่ ยาวต่อเนื่องนะครับ แต่จะจับได้แค่ เส้นเดียวที่เห็นเต็มจอส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวเราลบเส้นนี้ทิ้งนะฮะ ดูตาม cursor มานะฮะมาดูอันที่2นี้นะฮะ measure arc line นั่นเองครับ คลิก arc line นะฮะทำเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ double click นะฮะ arc line ก็คือเรา move นี่เรา move ด้วย joystick นะฮะเรา move ไป มาที่ขอบของงานตัวนี้นะฮะไปอีก double click นะฮะ ตัวตำแหน่ง ของ drawing จะยังไม่ปรากฏนะครับเราก็ไปคลิกให้เขารวมเส้นกัน calculation ที่ตัวนี้นะฮะ นะครับทีนี้เราจะได้แนวแกน x นะครับเป็น reference ที่ยาวขึ้นมานะครับการเขียนแบบเริ่มต้นเนี่ย ต้องเขียนให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องวิ่งวัดงานอัตโนมัติแล้วเนี่ย จะไม่สะดุดนะครับเพราะฉะนั้นการสร้าง reference แกน x และ y เนี่ย จะแกน x จะต้องยาวนะครับ ส่วนแกน y เนี่ยเราจะใช้เส้นแนวตั้ง หรือใช้วงกลม ที่อยู่ข้างในตัวงานของเราก็ได้นะครับ ตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้เส้นแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ move ไปตำแหน่ง แกน y ของตัวงานนะครับ ก็คือแนวตั้งนั่นเอง นะฮะ แนวตั้งนะฮะแล้วผมก็จะใช้ตัว เหมือนเดิมนะครับ ก็คือลากลายนะฮะ ยืด double click นะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวเครื่องคิดเลขผลรวมนี่นะฮะ ถ้าดูตาม <coughs> drawing ในหน้านี้นะครับ จะเห็นแล้วว่าเกิด 2 เส้นขึ้นมาคือแกน x แนวนี้ แกน y แนวนี้นะครับ เราจะต้อง สร้าง reference นะครับ ให้เขานะครับ โดยการที่เรา กำหนดจุด origin นะฮะ คือการคุม L1 L2 นะครับ L คุม L2 L3 นะครับ 2 กับ 3 นี้นะครับ แล้วเราสร้างจุดคลิกไปที่จุดนะครับ นะครับ ตัว point เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้นะฮะ พอเกิด point ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะบิดแกนให้เขาปรับเป็นแนวตั้งฉากนะครับ เมื่อเราได้ point มาแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ point นะครับ แล้วไปที่ตัว translate the coordinate system ตัวนี้นะฮะ เขาจะเขียนว่า origin setting x y z นะครับ คลิกโอเค นะครับ ตอนนี้เราเนี่ยเอาจุด point เนี่ยมาอ้างอิงในการบิด นะครับ บิดแกนให้ตั้งฉากนะครับ ต่อมาเนี่ยเราคลิกตำแหน่งนะครับ L2 นะครับ และไปที่ตัวนี้นะฮะ screw the coordinate system ก็คือบิดมัน หมุนมันนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อเราบิดแล้วเนี่ยเส้นเนี่ยจะตั้งฉากทั้งแกน x แกน y นะครับ และเส้น นะครับ เส้นตัว cross ที่อยู่หน้าจอเนี่ย ที่เป็นกากบาทนะครับ ก่อนหน้านี้นะจะบิดไปตาม ตัวชิ้นงานของเรานะฮะเราลองเลื่อนดูนะครับ เส้นนี้เนี่ย ตอนนี้ จะเอียง ขนาดตามงานของเราแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ก่อนเริ่มวัดเราจะต้อง ทำแบบนี้ก่อนนะครับ สร้างจุด origin ทั้ง2แกนก่อนนะครับ เวลาเรานำงาน อื่นมาวางในการวัดครั้งต่อไปเนี่ย มันจะมีจุดอ้างอิงที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราให้เราไป save ด้วยนะครับ save ไปที่ save coordinate system นะครับ เป็นการเซฟไว้นะครับ ว่าโอเค จุดนี้ที่เราบันทึกไว้ก็คือเป็นการปรับแกนเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็ทำการวัดงานได้เลยนะครับ ของตัวงานนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลอง วัด ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปนะครับ ต่อมานะฮะตอนนี้เราลองวัดนะครับ วัด diameter แล้วกันนะครับ diameter เนี่ย สังเกตว่า diameter ตัววงกลมนี้นะฮะ เป็นของ manual นะครับ เราใช้ไม่ได้นะครับ เวลาเรา วัด auto เราใช้วงกลมได้แค่ ตัวนี้ 1 2 3 4 ครับ 4 ส่วนนี้เองนะครับ เราตอนนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะฮะ ก็คือ Cycle to for File Edge นะครับ คลิก เป็นการคลิก 2 จุดนะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับ ยืดวงกลมให้ตรงนะฮะ double click นะครับ แล้วก็ double click นะฮะ เราจะเกิด diameter ขึ้นมานะครับ diameter ลูกที่ 1 นะครับ ตัวนี้เป็น diameter ลูกที่ 2 นะครับ ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็อยากจะวัด center to center เราก็คลุม 2 อันนะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ center to center นะครับ คลิก เราก็จะเกิด center to center แล้วนะครับ ทีนี้เราจะวัดช่วงระยะความหนาของตรงนี้นะฮะ เราก็ไปที่เส้นนี้นะครับ line to for file edge นะครับ ดับเบิลคลิกนะฮะ เกิดลายที่ 1 เกิดลายที่ 2 เราจะวัดว่าเส้นนี้ หนาเท่าไหร่นะครับ เราก็คุมนะครับ แล้วก็ไปเหมือนเดิมนะฮะ คลิกก็จะเกิดระยะนะครับ โอเค ต่อมานะฮะ เราไปต่อนะครับ ทีนี้เราลองวัด R ดูนะฮะ R ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็ไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ double click นะครับ R นะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับ ทีนี้ มาอยู่ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดองศาดูนะครับ องศาเราก็ต้องสร้าง2เส้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม2อันนี้นะฮะ ไปที่รูปองศานะครับ สวิตช์ได้นะครับจะองศาไหนนะครับแล้วเราก็คลิกโอเคนะครับ นะฮะเกิดองศาขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เราก็วัดตรงนี้ดูอีกสักหน่อยก็ได้ครับ R ไปต่อนะครับ แล้วก็นี่ผมใช้ตัวจอยสติ๊กในการ move นะครับ พยายามวัดหลายๆจุดนะครับว่าเดี๋ยวเวลาวิ่งอัตโนมัติเนี่ยเราจะได้เห็นเขาวิ่ง นะฮะ ทีนี้ผมก็จะวัดความหนาของช่วงตรงนี้นะครับ ปุ่ม2อัน นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก distance นะครับ โอเคนะฮะ ไปต่อนะครับ R ใหญ่นี้นะฮะผมก็จะวัดดู ว่า R โค้งนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ diameter ลูกกลางลูกใหญ่นะครับ diameter นี้เท่าไหร่ นะฮะเขาใช้เลือกตัวนี้นะครับ Cycle to for File Edge นะครับ โอเคนะครับทีนี้สมมุติว่าเราวัดในตำแหน่งที่คิดว่าโอเคหมดแล้วนะฮะเราจะ สร้างตัวนี้เป็น master นะครับ เราก็ไป กดที่ save ด้านบนนี้นะฮะ save ผ่านโปรแกรมนี้นะครับคลิก save นะครับแล้วเราก็ตั้งไฟล์นะครับ ผม save เอาไว้ test เป็น test 999 นะครับ test 999 นะครับแล้วก็ save นะครับ ผม save ไว้ที่ desktop โอเคนะครับจากนั้น โอเคอันนี้คือการเขียนแบบที่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะสมมุติว่า เรามีงานชิ้นเดียวกัน นะครับ มานะครับแล้วเราก็ที่ผมกำลังขยับตำแหน่งเอางานอีกอันหนึ่งมานะครับมาวาง โดยที่เราไม่รู้ว่า ครั้งแรกเราวางไว้ที่ไหนนะครับ เราวางปรับให้เอียงแตกต่างจากเดิม นะครับ ปรับโฟกัสนะครับเป็นงานชิ้นเดียวกันนะครับเมื่อกี้เราเขียนแบบแล้วเรา save master ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูนะครับว่า เรา ก่อนการเริ่มต้นนะครับ เราจะ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่างานเราเนี่ย ใหม่เนี่ยเราวาง เอียง แบบไหนนะครับเพราะว่าครั้งแรกอะเราวางแบบหนึ่ง นะครับตัวงานครั้งที่สองมาเอียงอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องบอกให้เขารู้ว่า งานที่เราวางเนี่ย มันอยู่ในรูป x กับ y แบบไหนนะครับ ทีนี้ต้องบอกให้ซอฟต์แวร์รู้จักนะฮะเพราะฉะนั้นเราเรียกไฟล์ master ออกมานะครับโดยไปที่ Open นะครับ แล้วไปที่ไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ ที่เราเซฟเอาไว้นะครับเราเซฟเอาไว้ที่ test 999 นะครับ เราก็คลิกแล้วก็ Open ขึ้นมานะครับ พอ Open ขึ้นมาแล้วนะฮะสังเกตตามที่ดูตาม cursor ผมนะฮะ ให้เราเนี่ย นะครับไปที่เครื่องลูกศรเนี่ยที่เป็นว่า run user นะครับ คลิก นะครับ play นะครับพอคลิก play แล้วเนี่ย เราจะต้องจำนะฮะว่าเราอ้างอิง reference แบบไหนในแกน x กับแกน y 2 แกนนะครับ เรา สังเกตนะฮะตัวฟังก์ชันในการวัดเนี่ยจะคลิกไม่ได้แล้วนะฮะเพราะเรารันตัวนี้อยู่นะครับ ให้เรานำเมาส์เนี่ย เครื่องเขาจะรู้เองนะครับว่าเราเริ่มต้นอย่างไร ให้เรานำ cursor เนี่ยไปคลิกนะครับ แบบเดิมที่เราเขียนแบบเอาไว้นะครับ ครั้งแรกผมใช้ large line นะฮะผมคลิก1ครั้งนะครับแปลว่าผมจะต้องคลิก2ครั้ง นะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อบอกตัวซอฟต์แวร์ว่าโปรแกรมว่างานของเรางานใหม่ที่เรามาวางเนี่ยมันเอียงอยู่แบบไหน ครับต่อมานะฮะไปที่แกน x เลยแกน y เลยนะครับ ที่เรา reference ไว้เมื่อสักครู่ นะครับ จากนั้นเนี่ยเครื่องจะวิ่งวัดงานอัตโนมัตินะครับ ที่ตอนนี้คือเครื่องกำลังวิ่งวัดอัตโนมัตินะครับที่เราวัด เขาจะวิ่งไปวัด ให้เรานะครับ ทั้งที่เราวางงานใหม่ เอียงไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะเราแค่บอกเขาว่างานของเรา วางเอียงแบบไหนนะครับตอนนี้ก็คืองานเนี่ยวิ่งวัดไปเหมือนกับที่เราเคยวัดตอนเขียนแบบไว้ นะครับจะจบที่ diameter ครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเราสามารถตั้ง tolerance OKNG ไว้ได้นะครับ ดูได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี Data ออกมาให้เรา อัตโนมัตินะฮะ นะครับอันนี้ก็คือการเขียน ตัวโปรแกรม Auto นะครับเพราะฉะนั้น หัวใจของการเขียน โปรแกรมนะครับ ปัญหาที่พบก็คือ 1 เขียนแล้วเครื่องรันไปหยุด ไม่ไปต่อนะครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยนะครับ ทำไมถึงเครื่อง หยุดไม่ไปต่อนะครับเวลาสมมุติว่าเครื่องวิ่งมานะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ย ตัวตำแหน่งที่วัดเนี่ยมัน error ออกไปเยอะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้เราย้อนกลับมาดูการเขียนแบบนะครับถ้าเราสร้างแกน x ที่ยาว นะครับ ตัวงานเนี่ยจะคาดเคลื่อนน้อยแต่ถ้าเราสร้างแกน x สั้นนะครับเวลาเราวางงานใหม่เนี่ยตัวงานเนี่ยอาจจะคาดเคลื่อนได้มากกว่าเพราะฉะนั้นการเขียนแบบต้องดีข้อที่1นะครับ แกน x ต้องยาว นะครับให้จำข้อที่1ไว้นะครับ2 speed เนี่ยต้องเหมาะสมนะครับถ้าเรานำงานมาวางเราใช้ speed ในการ movement ของ joystick เร็วอาจจะงานเราอาจจะเคลื่อน นะครับทำให้ตำแหน่ง มันมีการ error เกิดขึ้นนะครับเวลาวิ่งเส้นวิ่งไปจับอัตโนมัติจึงหยุด และถามเราว่า accept หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น 1 เขียนแบบดี 2 จำให้ได้ว่าตอนเขียนแบบขึ้นแบบแกน x แกน y ขึ้นที่ไหนนะครับ นึกออกไหมฮะถ้าเรา ขึ้นที่แกน x ไปแกน y เราก็ต้องขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับ และ สุดท้ายนะครับก็คือ เลือก ตัว วัดให้ถูกต้องนะครับดูตาม cursor ผมอีกครั้งนะฮะ ตัว point ตัวต่างๆข้างบนนี้นะครับ วัดแบบ manual นะครับ ตัวสร้างเส้นแบบ auto นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับสร้างลายนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้ลายอันนี้มาตีลายเนี่ยไม่วิ่งนะครับ ไม่วิ่งวัดนะฮะเขียนแบบตัวนี้ไม่ได้นะครับ การใช้ลายต้องใช้ตัวนี้นะครับ ลายแบบ line to for file 8นะครับ หรือ measure arc line เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายไปนะครับ ลายสร้างได้แค่ 2 อันนี้เท่านั้นในการเขียนโปรแกรม auto นะครับ วงกลมใช้ได้แค่ 1 อันนี้นะครับ 2 อันนี้ 3 และ 4 นะครับ วงกลมใช้ 4 อันนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้คือ manual ถ้าเราเอาอันนี้ไปตีวงกลมนะฮะ วัด auto ไม่ได้นะครับ การเขียนแบบผิดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ การวัด R นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ไม่ได้ผิดนะครับ วัด R คือต้องใช้ตัวนี้นะครับ R สั้นแล้วก็ R ยาวนะครับ ตี 3 ส่วนนะครับ 2 อันนี้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเลือกใช้ตัวฟังก์ชันให้ถูกด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะฮะก็จะเป็นพวกภาคผนวกนะครับ ในการดึงหา Center to Center นะครับกึ่งกลางของวงกลม จุดไกลสุดของวงกลม หรือพวกองศาต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Export ไป Word ไป Excel ไป CAD ไฟล์ได้นะครับ AC นะครับ เป็นรุ่น AC นะครับ รุ่น AC เรามีทั้ง AC 300 400 500 หรือใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นไฟ LED นะครับ มีทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างนะครับ สนใจติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ